จะเอ๋คุณนาย เพิ่งตื่นค่ะอ่ะหวีผมหน่อยนะคะขอโทษนะคะ เสริมสวยหน่อย เพิ่งตื่นค่ะ หรือไม่ได้นอนก็ไม่รู้คนดูแลก็หลับหลับผอยไปเลย ไม่ได้ดูกล้องเลยไม่รู้นอนเปล่าเมื่อคืนคุณนายนอนเปล่าคะไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเหรอหรือไม่รู้อ๋อไม่รู้มากกว่า เมื่อเช้านี้หลานสาวตื่นมาบอกว่าคุณนายลืมตาแล้ว ตอนยายจะไปยายลืมตาแล้วแม่มาดูเร็วใช่ไหม เจอหลานสาวเปล่าเจอไม่พูดไม่จา วันนี้อารมณ์ไหนก็ไม่รู้วัดยาก อ่ะวันนี้มีข้าวต้มค่ะแล้วก็มีเป็ดพะโล้ค่ะเมื่อวานนี้ซื้อเป็ดพะโล้มา จะมาผัดพริกแกงให้ลูกสาวไปทำงาน ก็เลยเอาน้ำพะโล้ไว้ นี่เอามาทำให้คุณนายกินคุณนายก็ชอบกินอยู่นะ แล้วก็เป็ดก็ใช้กรรไกรซอยเอาอร่อยไหมคะ อร่อยไหมอร่อยอร่อยกินเยอะๆนะมีไข่เป็ดด้วยนั่นน่ะเห็นปะไข่อ่อน แบ่งไว้ให้คุณนายทำพะโล้ น้ำพะโล้ ส่วนของหลานสาวก็ไอ้นี่เลยค่ะ ผัดพริกแกงคุณนายกินมากผัดพริกแกงอ่ะไม่เอาเอาหอยขมแกงมา หอยขมอ่ะกินเผ็ดได้ไหม กินได้เหรอจริงอ่ะ พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ซีด เดี๋ยวจะได้ให้กินเมื่อวานนี้ซื้อหอยขมมาอีกถุงหนึ่ง แกงคั่วหอยขมนะอยากกินไหม โอเคเดี๋ยวกลางวันให้กินนะ โอเคไหมคะหรือจะกินตอนนี้ อ่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวทายาให้นะ ก้นเป็นแผลเพราะว่าตัวเองเอานิ้วเกา ตรงก้นกบพอดีเลยอ่ะต้องทายาทุกวัน ไม่ได้เมื่อวานนี้ไม่ได้ทา ก็เลย น่าจะเจ็บอยู่เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บหรือไม่รู้ เงยหน้าเงยหน้างั้นก็ไม่โต้ตอบเป็นอะไร ส่ายหัวอย่างเดียวเลยมีปัญหาอะไรไหมเอาคันหัวเลยทีนี้ หืม เดี๋ยววันนี้ไปซื้อขนมให้กินนะวันนี้ว่างแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วดูคุณนายอย่างเดียววันนี้ว่างแล้วอยากกินอะไรคะ บอกมา อ้ำอ้ามอยากกินอะไรบอกเลย เดี๋ยวจะทำให้กิน ดูแลวนไปค่ะ แต่วันนี้คุณนายไม่พูดไม่จาเลย อารมณ์ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่ก็ยังกินข้าวนะวันนี้กินข้าวต้ม ข้าวต้มเมื่อวานนี้แหละเอามาอุ่นเป็นข้าว แช่เย็นไว้แล้วก็เอามาอุ่นใส่น้ำหน่อย นะเดี๋ยวกลางวันก็ว่ากันใหม่ กลางวันว่าจะให้กินแกงหอยขมไม่รู้จะกินได้ป่ะกินได้ไหม กินได้ไหมคะได้เห็นไหมเราพูดค่อยๆคุณนายยังได้ยินเลย แต่วันนี้ไม่สบตาเลยไม่รู้มีความผิดอะไรเปล่าไม่รู้ <laughs> มีความผิดอะไรเปล่าคะ ก้มหน้าไม่สบตาเลยเนี่ยอะ <laughs>